พรรคภูมิใจไทยเบอร์ 37 โอ้โหแต่สุดท้ายครับคนสูงเนินจะให้โอกาสคนสูงเนินเป็นสสไหมครับ ให้ไหมครับ เข้าคูหาบัตรสีเขียวกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ช่วยกันครับวันนี้เฉพาะตรงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันครับหลายท่านยังไม่ได้มาพี่น้องต้องบอกต่อๆกันครับเทให้เลยครับลองไม่ตายลองเทให้ดูดินะครับเทให้หมดเลยลองทำมันกันดูนะครับผมจะได้มีโอกาสได้มาช่วยครับพี่น้องเพราะตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วผมไม่ลงเลยครับผมไม่เล่นแล้วสจ ถ้าพี่น้องให้โอกาสผมเป็นสสผมได้ทำงานต่อถ้าพี่น้องไม่ให้ผมเป็นผมก็เป็นนายดุยต่อไปเลิกนะครับ
ชาติกิริวัฒนศักดิ์ครับลูกสูงเนินคนสูงเนินขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านครับด้วยความเคารพครับผมสวัสดีครับ พี่น้องหนองไม้ตายเอ้ย พี่น้องหนองไม้ตายเอ้ย วันนี้ลูกสูงเนินคนสูงเนินมาขอโอกาสเอาไหมพี่น้อง เอาไหมพี่น้อง รักชาติเบอร์ รักชาติเบอร์ รักชาติเบอร์พบกับรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ครับพี่น้องครับไม่มีลีลอไม่ต้องรอลีครับของจริงครับพี่น้องครับ
ไปต่อที่โนนไทยทันที มีความสุขทั่วหน้าข้ามครูมาช่วยบ้านวังก็รวยรอยยิ้มบัลลังก์ใจเต็มอิ่มพัฒนาให้สมราคา
ครับ กับเรียนพี่น้องหนองไม้ตายที่เคารพรักกันครับ ต้องกราบขอโทษนะครับ มาได้ข่าวว่า หลายท่านบางทีมาตั้งแต่บ่าย 4ใช่ไหมครับ สมควรตายยังครับ คืออย่างนี้ครับพี่น้องครับ ด้วยความที่ว่าวันนี้เนี่ยครับพี่น้อง ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนลงสจและพื้นที่มันแค่อำเภอสูงเนิน แต่ว่าวันนี้ครับลงสสนี่มันทั้งสูงเนิน ทั้งขามทะเลสอ แล้วก็โนนไทยอีกมันทั้งหมด23 ตำบลครับพี่น้องครับ ดีว่าตอนนี้ครับผมเนี่ยไปโนนไทยมาเรียบร้อยจบแล้วขามทะเลสอจบแล้ว แต่ทำไมต้องมามะเกลือเก่าเพราะว่ามะเกลือเก่าเนี่ยผมรักผมอยากจะให้มาอยู่ช่วงท้ายๆนะครับพี่น้องจะได้ตัดสินใจได้วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำตัวนะครับเด้อพี่น้องครับ มีใคร เคยเห็นหน้าผมบ้างครับพี่นายครับยกมือครับ เกือบ100%แล้ววะ มีใครรู้จักชื่อพ่อผมไหมครับยกมือครับ แม่นบ่ รู้จักชื่อเล่นผมด้วยใช่ไหมครับ รู้ถูกครับรู้จักบ้านผมด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับผมกับพี่น้องหนองไม่ตายเนี่ยมันเหมือนญาติพี่น้องกันจริงไหมครับ จริงไหมครับเราสามารถไปมาหาสู่กันได้จริงไหมครับ เมื่อไม่กี่วันนี้โอเคหลังนู่นนะครับเกิดปัญหาผมก็พยายามหาวิธีการมาเสริมพวกเราช่วยกันใช่ไหมครับ ดังนั้นครับพี่น้องครับวันนี้ครับพี่น้องหนองไม่ตายนะครับผมต้องขอโทษด้วยที่มาช้าเพราะส่วนใหญ่นะครับพี่น้องในเขตขาโค้ของเรานี่เวลานั้นก็จะไปไร่ไปนาวันนี้ผมจัดนะครับจัดสามเวทีตั้งแต่ปลายรางครับหนองเบนแล้วก็มาบางนางน้อยแล้วก็มาบ้านเรา ก็ส่วนทางรุ่นครับพอเราจัดเนี่ยครับเวลาเราเจอหน้ากันเราจะมาพูดปั๊บแค่5 นาที2 นาที5 นาทีมันก็เร็วไปจริงไหมครับมันต้องมาพูดปั๊บมาบอกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงสจเนี่ยครั้งนี้ผมลงสส เมื่อลงสสต้องบอกต้องกล่าวกันพอสมควรเพราะครั้งนี้ครับพวกเราจะมาร่วมกันในการสร้างประวัติศาสตร์ พี่น้องครับพี่น้องทุกท่าน พี่น้องเคยมีสสเป็นคนสูงเนินแล้วก็อยู่เป็นสสก็สูงเนินเคยมีไหมครับพี่น้องครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่เคยมีแล้วพี่น้องอยากมีหรือยังครับ อยากมีหรือยังครับ โอ้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสดีเหตุผลก็คือว่าพี่น้องครับผมเนี่ยครับพี่น้องให้โอกาสผมเป็นสจมาร่วม30 ปีแล้ว ผมก็ทำงานนะครับในหน้าที่ของความเป็นสจ ร่วมงานต่างๆร่วมกิจกรรมต่างๆครับพี่น้องมาโดยตลอดครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นสจเฉยๆเนี่ย บางทีพี่น้องความเดือดร้อนของพี่น้องเนี่ยถ้าเป็นแค่สจบางทีไปพูดในงบประมาณของอบจ.บางทีงบประมาณมันได้น้อย มันไม่เหมือนกับเป็นสสเนี่ยพี่น้อง ถ้าเป็นสสเนี่ยโอกาสที่จะไปพูดนะครับในสภาใหญ่ เอาไปประสานงานครับนะครับหน่วยงานกระทรวงหรือกรมต่างๆมันมีโอกาสมากขึ้น พี่น้องอยากได้โครงการดีๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับบางทีนะครับถ้าเป็นสสเช่นวันนี้ครับถนนสายจากหนองไม่ตายนี่ไปหนองม่วงมันมีลาดยางแล้วแต่ว่าวันนี้มันเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าลำพังนะครับถ้าเป็นแค่อบตเฉยๆหรือเป็นสจเฉยๆก็ได้แค่อบตผู้จริงทั้งอำเภอ แล้วก็โนนไทยอีก7 ตำบลครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนทำไมคนสูงเนินจึงไม่มีโอกาสได้เป็นสส เอาง่ายๆเขตบ้านเราสมัยก่อนอยู่กับสีคิ้วใช่ไหมครับมะเกลือเก่ามะเกลือใหม่เสมาอยู่กับสีคิ้วใช่ไหมครับผู้มีสิทธิ์ของสีคิ้วเขามีเป็นแสนเรามีแค่เป็นหมื่น มันจะมีโอกาสคนสูงเนินเป็นสสไหมครับไม่มี ไม่มี แต่คณะเดียวกันครับวันนี้ครับพี่น้องครับรอบนี้ครับเป็นโอกาสของคนสูงเนิน รอบนี้เป็นโอกาสของคนสูงเนินเพราะว่าเขตมันเปลี่ยนไปวันนี้ครับพี่น้องครับ ในจำนวนผู้มีสิทธิ์ของเขตเราเนี่ย120,000 คน เป็นคนสูงเนิน 70,000 คน เป็นคนโนนไทย 35,000 คน เป็นคนขามทะเลสอ 25,000 คนโนนไทยบวกขามทะเลสอยังแค่ 60,000 เรา 70,000 เราเป็นอำเภอใหญ่สุดไหมครับพี่น้องครับ เราเป็นอำเภอใหญ่สุดเราควรจะมีโอกาสไหมครับ ควรจะมีโอกาสถ้าจะมีโอกาสก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ วันนี้พี่น้องมาส่วนหนึ่งนะครับมาแต่ละบ้านมาส่วนหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้พี่น้องกลับไปคุยกันว่าวันนี้คนสูงเนินต้องเป็นสสพี่น้องต้องเทคะแนนให้กันเลยครับ ถ้า 70,000 นะครับออกมา 5-6 หมื่นมันเกินครึ่งแล้วได้เป็นแน่นอน ถ้าพวกเราเทกันหมดได้ไหมครับพี่น้องครับ เอาให้มันเกิดขึ้นจักทีครับพี่น้องครับ เอาให้มันเกิดขึ้นจักทีดีไหมครับ ฉะนั้นครับวันนี้ครับผมเชื่อมั่นเพราะ ผมกับหนองไม่ตายเมื่อกี้บอกแล้วเราเหมือนผมเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเหมือนเป็นครอบครัวพี่น้องลูกกระทั่งพ่อผมลูกกระทั่งผมลูกกระทั่งบ้านผมแต่ว่าพี่น้องลูกจักทุกอย่างและขณะเดียวกันครับครั้งนี้เนี่ยในเขตเนี่ยมีผู้สมัคร10 คน เป็นลูกสูงเนิน 100% มีข้าพเจ้าแต่ผู้เดียว มีข้าพเจ้าแต่ผู้เดียว บ้านอื่นเมืองอื่นเขา โอนเอาคนบ้านเขาเป็นสสเขา คนสีคิ้วเขาเลือกคนสีคิ้วเป็นสสเข้ามานานแล้วใช่ไหมครับ เขามีจนกระทั่งบ้านเขาเนี่ยวันนี้เป็นถึงกระทั่งรัฐมนตรีเป็นถึงกระทั่งรองนายกใช่ไหมครับ เพราะเขารักบ้านเขาเขาต้องการคนบ้านเขาเป็นสสใช่ไหมครับ บ้านอื่นเมืองอื่นวันนี้ก็เหมือนกันครับไปฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับปักธงชัยนะครับบางทีมีการแข่งขันกันแต่สุดท้ายเขาก็คนมาปักธงชัยเป็นสสบ้านเขาใช่ไหมครับ โชคชัยก็เหมือนกันบัวใหญ่ก็เหมือนกันนะครับโนนสูงไม่มาเหมือนกันหมด แล้ววันนี้ครับเราคนสูงเนินเราจะเอาคนสูงเนินเป็นสสบ้านเราได้แล้วหรือยังครับพี่น้องครับ ฉะนั้นครับวันนี้ครับมากราบขอการสนับสนุนขอการตัดสินใจของพี่น้องครับเหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์กว่าๆตัดสินใจได้แล้วครับเพราะ วันนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องเคยเห็นผมร่วมกิจกรรมต่างๆมานะครับนิสัยผมเป็นยังไงผมเชื่อมั่นว่าท่านเห็นผมมาตั้งแต่ยังหนุ่มและอ่อน จนกระทั่งวันนี้อาวุโสพอสมควร เห็นเป็นยังไงก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ จริงไหมครับ ท่านต้องเชื่อมั่นว่าด้วยวิสัยด้วยการดำเนินการเพียงแต่ว่ามากขึ้นคือประสบการณ์มันมากขึ้นมีตำแหน่งในฐานะนะครับเป็นนายกอบจเป็นนักประธานสภาซึ่งคนอื่นเขาให้เกียรติผมและเปรียบเสมือนครับเป็นการยกย่องคนสูงเนินทางอ้อมด้วยเขาให้เกียรติผมมาฉะนั้นครับวันนี้คนสูงเนินเราไปชูคนสูงเนินแล้วมันจะไปชู หมาไหนเลย ดังนั้นครับวันนี้ครับผมได้เบอร์5แล้วนะครับหลายท่านหิวเข่านำเรียนกับพี่น้องครับวันนี้มันต้องตัดสินใจเหตุผลก็คือว่าวันนี้ครับที่ผมลงปุ๊บเนี่ยครับทำไมนะครับผมถึงต้องเลือกพรรคอย่างนี้ครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมบอกแล้วผมลงสสเนี่ยเพื่อต้องการไปผลักดันงบประมาณมาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนกับพี่น้อง ฉะนั้นครับสำคัญที่สุดครับต้องพยายามอยู่พรรคใหญ่ๆเอาทำไมล่ะเพราะพรรคใหญ่ๆมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลจริงไหมครับ จริงไหมครับ และขณะเดียวกันครับพรรคใหญ่ๆเมื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้วโอกาสที่เราจะผลักดันงบประมาณมีโอกาสมากกว่าหรือน้อยกว่าพรรคฝ่ายค้านครับ ใช่ไหมครับต้องเป็นพรรครัฐบาลใช่ไหมครับถึงจะมีโอกาสได้มากกว่าอันนี้คือประเด็นนี้ครับและขณะเดียวกันนะครับวันนี้ครับพรรคภูมิใจไทยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลอยู่โดยมีท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกและก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย 2-3 เดือนที่ท่านเป็นนายกพี่น้องว่าท่านทำงานดีไหมครับ ดีไหมครับ พอใจไหมครับ พอใจไหมครับเพราะว่าครับปัญหาที่พี่น้องนะครับผมไปหลายที่พี่น้องบอกพอใจคือเรื่องชายแดนจริงไหมครับ จริงไหมครับ อยากพี่น้องไปหลายที่พี่น้องบอกว่าขอให้ปิดชายแดนไปเรื่อยๆถ้าทำถาวรได้ยิ่งดีจริงไหมครับ เพราะอะไรครับพอปิดแล้วมันเขมรเขาเขมรเขามาไม่ได้ด้วย ใช่ไหมครับ หนึ่งเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเราด้วยยิ่งขณะเดียวกันตอนนี้เราชนะเขาใช่ไหมครับได้ดินแดนเรากลับคืนแล้วใช่ไหมครับธงชาติเราอยู่สว่างไสวครับตามชายแดนครบแล้วใช่ไหมครับ พื้นที่ทุกตารางนิ้วเราได้แล้ว ดังนั้นครับพอมันเป็นอย่างนี้ครับปิดชายแดนนี้ประเด็นหนึ่งพี่น้องส่วนใหญ่ทำมันกันใช่ไหมทำมันทำเข่าใช่ไหมครับ ปิดชายแดนแล้วราคามันขึ้นด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปิดต่อไปดีไหมครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องว่าดียกมือครับโอ้ ยกมือกันหมดเลยครับ นายกครับตั้งแต่เป็นนายกปุ๊บ ตั้งแต่เป็นนายกปุ๊บบอกเลยว่าอธิปไตยต้องเป็นของเราแต่หน้าที่การปกป้องอธิปไตยต้องเป็นหน้าที่ของทหารนายกมีหน้าที่เฉพาะสนับสนุนงบประมาณนะครับเพราะนายกบอกว่านายกไม่เคยฝึกการรบ การรบฝึกโดยทหารนะครับทหารเรือทหารบกทหารอากาศเขาฝึกมาโดยตลอดการต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านเป็นหน้าที่ของทหารเพียงแต่ว่า ประเทศเพื่อนบ้านมันเอาเรื่องไปฟ้องว่าเรารังแกเขาไปฟ้องกับสหประชาชาติตอนนั้นพี่น้องติดตามข่าวสารไหมครับใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท่านก็ใช่ไหมครับ ท่านก็ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศท่านปิยศักดิ์ไปแก้ต่างจนมันหงายเงิบใช่ไหมครับ มันหงายเงิบเลยนะครับมาบอกว่าเราไปลุกรานที่ไหนได้มันแหละเป็นตัวเริ่มใช่ไหมครับ ระเบิดขึ้นมาก่อนเลยมันถึงเกิดสงครามขึ้นมาดังนั้นครับวันนี้ครับท่านบอกว่าถ้าพี่น้องพึงพอใจเนี่ยครับถ้าพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทยอีกสมัยหนึ่งนะครับท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีและจะปกป้องอธิปไตยให้กับบ้านเราอันนี้เป็นเรื่อง 2-3 เดือนที่พี่น้องเห็นมา ประเด็นที่สองนะครับ ที่พี่น้องผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องพอใจในรัฐบาลที่ผ่านมานะครับใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาพี่น้องคนไหนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกมือครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับพี่น้องครับ ตอนนั้นราคามันยังแค่ประมาณบาทเดียว ก่อนหน้าที่รัฐบาลที่จะเข้ามาราคามันบาทเดียวใช่ไหมครับพี่น้องครับ เงินจะไม่มีจะใช่ใช่ไหมครับ พอมีโครงการคนละครึ่งเนี่ย ท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เขาเอาเงินมาเติมประมาณ2 เดือนประมาณ1,000 กว่าบาทใช่ไหมครับพี่น้องครับ ตอนนั้นเงิน100 บาทก็ยังไม่พอจะใช้จ่ายเลยใช่ไหมครับ พอเราไปได้ 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันจะเป็นภาระเรามีความสบายกระเป๋าขึ้นจริงไหมครับ พอมีปัญญาได้ซื้อจับจ่ายใช้สอยได้จริงไหมครับ พี่น้องอยากให้มีเฟส2ต่อไหมครับ อยากไหมครับ มีตลอดไปนะครับ นอกจากมีตลอดไปช่วยให้พวกเรานะครับแบ่งเบาภาระแล้วยังสามารถทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับฉะนั้นครับภูมิใจไทยพูดและทำมาแล้วและจะทำต่อไปถ้าพี่น้องให้การสนับสนุนพี่น้องว่าอยากให้ทำต่อใช่ไหมครับพี่น้องครับ โอเคครับนี่คือสิ่งที่ทำมาแล้วประเด็นที่3ครับ พี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินชื่อรัฐมนตรีพาณิชย์ผู้หญิงไหมครับ เคยได้ยินไหมครับ ไหนครับ ซุปเปอร์จีใช่ไหมครับ ซุปเปอร์จีใช่ไหมครับเก่งไหมครับ คนที่เอาเขาไปขายเอามันไปขายเมืองนอกแล้วก็เอามาบอกพวกเรา หลายท่านตามข่าวสารนะครับรู้ใช่ไหมครับว่าเอาเขาไปขายเมืองจีนเอาเขาไปขายสิงคโปร์วันนี้เนี่ยเขาหอมมะลิจาก8 บาทกลายเป็น15 บาท16 บาทใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันขึ้นจากนะครับมันจะไปขายซาอุวันนี้ขึ้นจากบาทหนึ่งกลายเป็นเกือบเป็น3 บาทใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับ หรือว่าเอาไปขายหมดแล้วจนไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่3 บาท 5 ตังค์ดีไหมครับ เพราะว่าครับพี่น้องเราหวังทุกคนเนี่ยเราลงทุนในการทำแล้วนะครับถ้าไปกู้มันไปแล้วแล้วมาขายแล้วปุ๊บเนี่ยไม่พอใช้หนี้เป็นหนี้สหกรณ์ต่อเป็นหนี้ธกส.ต่อแล้วก็อยู่ไม่ได้จริงไหมครับ แต่ว่าถ้าราคามันขยับขึ้นมาสัก3 บาทเนี่ยครับอย่างน้อยๆเนี่ยพอได้รุ่นพอเหลือบ้างจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับรัฐมนตรีซุปเปอร์จีเนี่ยครับเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถเอาของต่างๆเหล่านี้ไปขายเธอบอกว่าถ้าพี่น้องให้โอกาสภูมิใจไทยอีกนะครับโลกเรามีเป็นร้อยประเทศเธอจะเอาเข่าเอามันเนี่ยไปขายมีตลาดตั้งเยอะตั้งแยะ ขอให้พี่น้องมั่นใจว่าถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยราคามันไม่ต่ำลงกว่าเดิมแน่นอนขอให้เชื่อมั่นครับว่าดีอย่างแน่นอนฉะนั้นครับวันนี้ครับผมมาพูดในเรื่องที่พี่น้องสัมผัสได้เคยเห็นแล้ว 2-3 เดือนและ สามารถทำได้ต่อไป นโยบายอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายที่เราคาดว่าจะได้ซึ่งบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ แต่เรื่องอย่างนี้มันทำมาแล้วแล้วมันเกิดประโยชน์แล้วพี่น้องได้และคิดว่ามันทำต่อได้อย่างแน่นอนพี่น้องว่าถ้าเราเจอแบบของที่ชัวร์ๆพี่น้องคิดว่าก็ไอโครงการที่คาดว่าจะได้พี่น้องอยากได้แบบไหนครับ อยากได้แบบชัวร์ๆใช่ไหมครับ มันชัวร์กว่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้นครับวันที่8 กุมภาเนี่ยครับพี่น้องเข้าคูหาพี่น้องเลือกอบตครับใบหนึ่งเลือกนายกใบหนึ่งเลือกอบต เข้าคูหาพี่น้องได้บัตร2ใบใบหนึ่งนะครับเลือกสสเขตเป็นใบสีเขียว อีกใบหนึ่งครับเลือกพรรคการเมือง เป็นใบสีชมพูในใบนั้นนะครับเขาจะเขียนเลยเบอร์1พรรคนี่เบอร์2พรรคนี่เบอร์ที่3พรรคชื่อนี่ พรรคภูมิใจไทยเบอร์37โอ้มันคงจะลงมามองขนาดนี้จะหาเจอเนี่ย ไม่ครับพี่น้องครับ มันมี2แถวครับในใบนั่นนะครับใบสีชมพูมันมี2แถว แถวหนึ่งเบอร์ที่เบอร์1ถึงเบอร์29อีกใบหนึ่งเบอร์30ถึงเบอร์58เพราะฉะนั้นครับแถวที่2เนี่ย33 S 32 33 34 35 36 37และจะมีเขียนพรรคภูมิใจไทยวันนี้ผมว่าพี่น้องนี่ครับเลือกตั้งกันจนชินแล้ว และขณะเดียวกันผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านเนี่ยอ่านหนังสือออกทุกท่าน สำคัญที่สุดครับสำคัญที่สุดถ้าเข่าคูหาเนี่ยเอาแว่นไปด้วยเด้อ ไม่มีแว่นมันจะมองไม่ถูกตาลาย จริงไหมครับ เบอร์ไหนก็เหมือนกันใช่ไหมครับตาลายหมดนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเลือกพรรคฝากด้วยครับลองพิจารณาดูครับภูมิใจไทยบัตรสีชมพูเบอร์37แต่สุดท้ายครับคนสูงเนินจะให้โอกาสคนสูงเนินเป็นสสไหมครับ ให้ไหมครับ เข้าคูหาบัตรสีเขียวกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ช่วยกันครับวันนี้เฉพาะตรงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันครับหลายท่านยังไม่ได้มาพี่น้องต้องบอกต่อๆกันครับเทให้เลยครับหนองไม่ตายลองเทให้ดูดินะครับเทให้หมดเลยลองทำไปกันดูนะครับผมจะได้มีโอกาสได้มาช่วยครับพี่น้องเพราะตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วผมไม่ลงแล้วครับผมไม่เล่นแล้วสจ ถ้าพี่น้องให้โอกาสผมเป็นสสผมได้ทำงานต่อถ้าพี่น้องไม่ให้ผมเป็นผมก็เป็นนายดุยต่อไปเลิกนะครับ วันนี้บ้านกูก็มีสสคนสูงเนินคือกันจริงไหมครับ ครับต้องกราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
พี่น้องทุกท่านครับเวทีแห่งนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่รับความเมตตาอยากให้พวกเราตบมือให้กับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยเลยครับพี่น้องเราไม่ตายตบมือหน่อยแล้ว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยทีมงานรัชชาติกิริวัฒนศักดิ์ครับขออนุญาตกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับคุณพ่อคุณแม่ครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมรักชาติ กิริวศักดิ์ครับ
มาเด้อพี่น้องมาฟังคนชื่อรักชาติกิริวัฒนศักดิ์มาประกาศความมุ่งมันตั้งใจเริ่มที่สูงเนินเดินหน้าไปสมาไกลไกลโคราชบ้านเราสดใส มาเถิดไปบุงขี้เล็กโนนข้าว่าไงโค้งอย่างสบายดีไหม มะเกลือเก่ามะเกลือใหม่หัวใจไม่มีตัวเล็กนากลางรื่นเริงน้องตักไก่กุญจีเป็นเอกลักษณ์ชาติจัดให้ทุกเขตไม่ต้องรอนาน รักชาติรักชาติกิริวัฒนสนาคนทำมันที่น่ารักกันมาไทยทุกหมู่บ้านประสบการณ์แน่นปึกลงมือทำมาตั้งนานทุกตำบลคือปณิธานที่จะสร้างสรรค์ให้บ้านเราดี กิริวัฒนศักดิ์คนนี้การันตีงานรักจริงรักนานเลือกคนทำงานเชื่อรักชาติคนพื้นที่รู้ดีว่าใครคือตัวจริงไม่เคยทอดทิ้งทุกความหวังของพี่น้องรักชาติรักชาติพร้อมแล้วที่จะประคองบ้านเราให้กึกก้องไปด้วยกัน รักชาติรักชาติพร้อมแล้วที่จะประคองบ้านเราให้กึกก้องไปด้วยกัน มาเด้อพี่น้องมาฟังคนชื่อรักชาติกิริวัฒนศักดิ์มาประกาศความมุ่งตั้งใจเริ่ม
มันควรมีคนสูงเนิน เป็นสส ได้แล้วหรือยังครับ
สูงเนินเดินหน้าไปสมัครไกลไกลโคราชบ้านเราสดใส
ครับกาเบอร์อะไรครับ แล้วกามดบ้านได้ไหมครับ
มาเถิดไปบุงขี้เล็กโนน